อ่าในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการสร้าง sequence สำหรับตัดคลิป TikTok ในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆ แบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับ วิธีการสร้าง sequence เนี่ยก็เหมือนกับสร้าง sequence ปกติเลยนะ ก็คือคลิกขวาแล้วเลือกคำว่า New Item Sequence ครับ แล้วให้เพื่อนๆทำการเลือก preset มาสักหนึ่งตัวตัวไหนก็ได้นะจริงๆแล้วจริงๆ ตรงนี้มันคือ preset ทั้งหมดนะ เพื่อนๆไม่ต้องไปแบบคิดเยอะอะไรกับมันนะ มันแค่เป็นค่า preset เพื่อนๆจะเลือกตัวไหนมา หนึ่ง ตัวก็ได้ แต่เราอาจจะดูตรงค่า frame rate ก็ได้นะ ว่าเราอยากจะตัดคลิป TikTok นี้เนี่ยที่ frame rate เท่าไหร่เราก็เลือกอันนั้นมาก็ได้อ่าอย่างเช่น ตอนนี้เนี่ยมันเลือกอยู่ สามสิบ frame rate หรือจะ ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม อย่างเงี้ยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะสามารถเลือกได้หมดเลยเราก็เลือกมาตัวหนึ่งอ่ะยี่สิบห้า ก็ได้อ่ะผมอยากจะตัดที่ ยี่สิบห้า เฟรมแล้วให้เพื่อนมาที่ setting ครับตรงนี้ครับมันจะมีแถบวิดีโอตรงนี้เนี่ยมันจะเขียนว่า frame size เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ แล้วก็ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยตอนนี้เนี่ยภาพมันจะเป็นภาพแนวนอน สิบหกต่อเก้า ปกตินะแต่ที่เพื่อนๆต้องการตัดคลิปใน TikTok เนี่ยต้องการเป็นวิดีโอแนวตั้งใช่ไหมถ้าเกิดเป็นวิดีโอแนวตั้งเนี่ยเราก็แค่หมุนหมุนมันอะหมุนมันก็คือการกลับค่าของมันก็คือเอาค่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นี้เนี่ยมาใส่ในฝั่งนี้ แล้วก็เอาค่าฝั่งนี้เนี่ยมาใส่ฝั่งนี้แค่นั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะก็คืออันนี้จะพิมพ์ไป หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็ฝั่งนี้ครับจะเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ อ่าเพื่อนๆลองดูด้านหลังนี่ครับมันก็จะเป็น เก้าต่อสิบหก เรียบร้อยแล้ว อันนี้ถ้าเกิดเรากดโอเคไปเนี่ยมันจะเป็นแนวตั้งทันทีเลย หรือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะตัดเป็น โฟร์ เค ก็ได้นะ อย่างของผมเนี่ยผมก็จะตัดเป็น โฟร์ เค แม้กระทั่งแนวตั้ง TikTok เนี่ยผมก็จะตัดคลิปเป็น โฟร์ เค เสมอนะ ไม่รู้เป็นไรนะ ผมจะชอบ โฟร์ เค ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะตัด โฟร์ เค เนี่ยค่า โฟร์ เค ปกติเนี่ยมันจะเป็น สามแปดสี่ศูนย์ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ อันเนี้ยคือมันจะเป็น สิบหกต่อเก้า ปกติจะเป็น โฟร์ เค ปกติใช่ไหม แต่อย่างที่ผมบอกเนี่ยถ้าเกิดจะเอาเป็นแนวตั้งเนี่ยเพื่อนๆต้องกลับค่าทั้งสองฝั่งนี้นะครับ ก็คือเอาไอ้สองหนึ่งหกศูนย์เนี่ยมาไว้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สองหนึ่งหกศูนย์ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สามแปดสี่ศูนย์ แค่นี้เองนะ อันนี้สำหรับของผมนะ แต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะใส่ตรงนี้เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ก็ได้นะ ทำแบบเมื่อกี้นี้นะ ตัวเลขเมื่อกี้นี้ก็ได้ ถ้าเกิดเรากดออกมาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น เก้าต่อสิบหก ทำยังไงก็ช่างให้ตรงนี้เป็น เก้าต่อสิบหก นะครับ มันก็จะเป็นวิดีโอแนวตั้งสำหรับ TikTok นะครับเราก็กดโอเคไปได้เลย แค่นี้ครับ เราก็จะได้ sequence สำหรับตัดวิดีโอใน TikTok เรียบร้อยแล้วนี่ครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตรงนี้ครับจะเป็นจอ preview แบบแนวตั้งเรียบร้อยแล้วนะสำหรับการตั้งค่า sequence ตัดคลิป TikTok ก็จะประมาณนี้ครับ